สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน Fate Grand Order นะครับผม ซึ่งที่ตูพูดเลยว่าเสียไปไม่ใช่เพราะอะไรฮะอีเวนต์ครับผมอีเวนต์มาจะมาแล้วนะครับผมสำหรับ คนที่เล่น story ไปไกลๆแล้วนะครับผมซึ่งคนที่ไม่ได้เล่น story ไปไกลๆฮะทำไงฮะ ก็ดูอีเวนต์แล้วกันนะดูกิจกรรมไปนะฮะว่ามันจะมีอีเวนต์สำหรับผู้ที่เล่นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ได้เขาเรียกนะไปถึงด่าน ล็อบเบลนะครับผมล็อบเบล6อะไรประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมขอเปิดนี่ดูนะครับผมนี่ฮะเขาจะบอกนะครับคือเนี่ยวันที่ 22ฮะ22วันนี้คือวันอะไรฮะวันนี้คือวันที่20ครับผมวันพุธครับผม ล็อบเบล อีเวนต์นี้จะเข้ามานะครับผม อันนี้ก็ทำการแจกเพชรนะครับก็แจกไปแล้ว อีเวนต์เนี้ยนะ อันนี้ก็ผมก็สุ่มกาชามาแล้วผมได้ตัวหน้าตู้4ดาวมานะครับผมซึ่ง ตัว5ดาวหน้าตู้เป็นตัวที่ใช้ loop burst นะครับผมเอ้ยใช้burst นะครับผมพวก loop ไอ้พวก quick ก็พวกสาย quick ก็เอามาก็ไม่ได้ใช้นะสำหรับ5ดาวตัวนี้นะส่วน อันนี้ก็จะเป็น ตู้เก่าแล้วนะครับผมสกานี่คือวันพุธปุ๊บไม่ออกตู้เลยฮะ ก็อันนี้สำหรับ loop quick นะครับผมอันนี้เอ้ยสำหรับพวกสายเขียวเอ้ยการ์ด quick นะครับผมหรือพวกการ์ดเขียวนะครับผม วันนี้ก็ loop art ครับผมนะฮะน้องนกของเรานะครับผมซึ่งผมเล่น loop art นะครับเพราะว่าผมมีทาโมโมะนะครับผม ผมก็เลยเขาเรียกอะไรนะ ผมก็เลยไอ้นี่ผมก็เลยเล่น loop art นะครับผมเพราะผมมีพาโมโมะไง เนี่ยเอ้ยอันนี้มันเซเบอร์ผิดตัวกดผิดตัวโทษ อันนี้เป็นโฮกุไซฮะเนี่ยโฮกุไซผมไว้เล่น loop art นะครับผมแล้วก็จะมีทาโมโมะฮะ ทาโมโมะเอาไว้เล่น loop art นะครับผมสำหรับทาโมโมะของผมนะฮะ ที่เพราะผมส่วนใหญ่เนี่ยไปเจอพวกแบบ loop art กันทุกตัวเลยนะครับไม่มี loop quick เลยนะ ก็แค่มี loop quick ก็แค่บางตัวนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ loop quick ดิคือแบบการ์ดคีอะ การ์ด quick อะมันมีไม่กี่ตัวอย่างเช่นคูคูลินเนี่ยเอาไว้ปั้นเล่นคือปั้นเอาไว้ลงเรื่อยๆฮะเนี่ยคิดไม่ออกก็เอาคูคูลินหยิบไปเล่นฮะไม่มีอะไรมากฮะ นะครับผมก็มีไม่กี่ตัวฮะอันนี้คือตัวที่ผมเพิ่งได้มาครับผมสุ่มกาชามาได้นะครับผมก็ MP2 นะฮะ ไม่ MP1 ดิตัวนี้ผมลืมไป เอา MP2 เหรอ สุ่มได้4ตัวเหรอวะตูจำไม่ได้ <laughs> โอเคฮะ MP2 นะผมตัวนี้ผมบอกว่าตัวนี้เก่งนะฮะ skill 3คือเป็นอมตะนะครับผมอมตะ3 turn นะฮะ ก็ดีครับแล้วก็ skill 3คือการล่อเป้า skill 2คือการล่อเป้าศัตรู skill 3คือการ skill 1โทษทีครับผมอาจจะสับสนหน่อยนะฮะผมจะเรียงจากอะไรนะบนล่างขึ้นบนทุกคนมันก็เลย พูดลำบากหน่อย skill 1คือการแบบ ทำให้ skill สาย art ดีขึ้นนะผมการ art ดีขึ้นนะคือทำให้เราได้แบบเขาเรียกนะ MP เราจะเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง artwork ของเฮียแกเขาก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าหากเต็มเนี่ยไอ้ท่อนส่วนท่อนล่างมันจะมาครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับอีเวนต์สักหน่อยนะ อีเวนต์ครับผมมันจะคล้ายๆกับ raid นะครับผม มันจะเป็นช่วง แบบคล้ายๆว่าช่วงเวลาของมันอ่ะ คืออีเวนต์มันจะคล้ายๆกับ raid boss แล้วก็ต้องผ่านเขาเรียกว่านะผ่าน story ที่ผมบอกไปถึงรอบเบลผมรอบเบล6นะฮะ ซึ่งคนที่ยังไม่ถึงรอบเบล6หรือยังไม่ถึงด่านโซโลมอนเนี่ย ก็พยายามต่อไปครับผมก็พยายามต่อไป พยายามในการเล่นนะ เพราะบางทีมันลงยากครับผม เนี่ย อันเนี้ยคือผมต้องไปนั่งปั้นตัวเซเบอร์ครับผม ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีของทำตัวเซเบอร์เลยครับผมสำหรับตัวน้องนกของผมนะฮะ ไอดีที่ผมสุ่มได้น้องนกนะครับผม ซึ่งน้องนกเนี่ยขาดของเยอะนะครับ มันขาด10ชิ้นอ่ะ แล้วมัน drop ยากด้วยครับผมสำหรับตัวตะเกียงโคมไฟผีนะฮะ เนี่ยน้องนกของเรานะฮะ เอานกแกตีแรงนะครับผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวผมก็คงต้องเอาแบบพวกนี้ยัดให้น้องนกไปนะฮะ คือยัดไปเลยครับผม เพราะไงเราได้ใช้น้องแกอยู่แล้ว หรือถ้าหากไม่อยากใช้น้องนกก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับผม คลาสเซเบอร์เหมือนกันแต่ว่าของเฮียแกเนี่ยผมต้องไปนั่งฟาร์มใหม่หมดเลย อันนี้คือมันเป็นข้อเสียของเฮียแกเขาแต่น้องนกเนี่ย ของอ่ะมันพอทำอยู่เว้ยคือของมันพอทำนะฮะ นี่เราก็มาแบบมานั่งเช็คของนะ นี่คือของที่ผมขาดนะครับท่านผู้ชมฮะ นี่ฮะผมขาดแค่เดียวไอ้อันเนี้ยมันมี20อันนะครับผม20อันจากอีเวนต์ฮะ คือไอ้ตรงไอ้โคมไฟผีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีอีเวนต์เหมือนกับอีเวนต์คริสต์มาสไหมซึ่งอีเวนต์คริสต์มาสที่ผมอ่านให้ท่านผู้ชมดู เมื่อแบบ เมื่อตอนเช้ามั้ง เมื่อตอนเช้าผมอ่านให้ทุกคนดูมันเป็นเซิร์ฟMA นะครับผม มันก็จะมีอีเวนต์ของคริสต์มาสไนติงเกลนะครับผม ซึ่ง NA อ่ะมันจะมาช้ากว่า JP ซึ่งผมก็ไปเล่น JP นะครับผม นะฮะ ก็ ผมก็ได้มาแล้วผมเป็นตัวคริสต์มาสนะฮะ ก็เป็นมาท่าคริสต์มาสแล้วผมก็มี double มาท่า <laughs> double มาท่าครับผม นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ นี่คือ มาท่าครับผมคลาสไรเดอร์ที่ผมปั้นนะฮะ ผมปั้นคุณเธอไว้เอาไว้เล่นๆนะครับผม อันที่จริงก็เอาไว้เล่นๆแหละ อันที่จริงก็ปั้นแบบเอาไว้ตีนะ แต่ผมมานั่งดู skill เขาก็แบบ กึ่ง sup แล้วก็กึ่ง damage ด้วยเพราะว่า skill เขาเป็น skill bar skill bar นะผม skill ที่ damage โคตรละโคตรแรงผมระดับ A บวกด้วย คือเอาง่ายคือแม่งแรงอ่ะ เอาง่ายๆ คือแบบ คลาสพวก class caster นี่คือแบบตัวทีก็กระทืบวัวนะ เอ้ยคงจะ ตัวทีคงจะจุกก็น่าดู อันนี้คือ artwork นะครับผมนะฮะ อันนี้เรามานั่งพูดคุยเกี่ยวกับFGO นะครับผมเกี่ยวกับอีเวนต์แล้วก็คุยอะไรไปเรื่อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม คือท่านผู้ชมคงจะแบบ คงจะเห็นผมคงจะนั่งพูดคุยไปเรื่อยๆนะครับผมแบบพูดคุยเกี่ยวกับอีเวนต์อะไรมั่งนะ โอเคฮะ อันนั้นพูดพร่ำทำเพลงมากแล้วนะผมเราจะเข้าสู่ สิ่งที่เรียกว่าอีเวนต์นะครับผมโอเคฮะเรานั้นได้พูดพร่ำไปกี่นาทีวะแป๊บหนึ่งนะ มันต้องเช็คเงี้ยประมาณ6นาทีได้นะฮะโอเคฮะ นี่คืออีเวนต์นะครับผมซึ่งเราจะดูตรงที่ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก่อนเลยนะฮะซึ่งไม่แน่ใจอ่ะเซิร์ฟของ Fate Order มันจะเปิดไอ้ปิดให้อัปเดตด้วยนะผมปิดการอัปเดตนะหรือเปิดก็ไม่ไอ้ปิดการอัปเดตดิ อันนี้คือพวกอะไรต่างๆมากมายนะครับผม ผมก็จะบอกรายละเอียดไปนะผมสองตัวนี้มันจะเข้ามานะผมซึ่ง ผมคิดว่าตัวนี้ผมเป็นตัวจากคนจีนนะครับผมรู้ว่ามันคือตัวละครจีนส่วนน้องนี้ผมเป็นน้องหูแมวที่ มีมังกรเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมเอาง่ายผมเรียกแม่มังกรนะ <laughs> ซึ่งผมบอกว่าเพชรไดดีเนี่ย story ในดีเนี่ยมันไม่สามารถเก็บเพชรทันเพื่อ ตัวใหม่ได้นะครับซึ่งอันนี้คือ ตัวจากอีเวนต์ไม่ใช่พวกเนี้ยมันไม่ใช่ตัวจากอีเวนต์ผมพูดผิดมันคือตัวจาก Lost Belt ทุกคน ไอตัวที่อยู่ด้านหลังของทามาโมะนี่นะครับผมทามาโมะ assassin นะ ถ้าทามาโมะแอสนะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับผมมันจะเป็น raid บอสครับผมนี่คือหลอดเลือดบอสนะครับแล้วก็ ตรงนี้คือตัวละครสำคัญในเรื่องนะครับผม ก็จะเป็นตัวพวกเราลอเบลนะครับผม อันนี้คือ raid บอสฮะ6โมง6โมงและ6โมงแค่นั้นแหละฮะ มันจะเริ่ม6โมงเย็นส่วนบ้านเราก็จะเริ่มประมาณ4โมงเย็นเนาะเปล่าวะ กี่โมงไม่รู้เดี๋ยวดูกันเอาเองแล้วกันนะอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้พวกที่จะมาเข้าตู้มั้ง นี่คือพวกการ์ด CE ครับผมซึ่ง ผมนั้น ไม่ชอบการ์ด CE อย่างหนึ่งมากครับผมนี่ฮะไอ้การ์ด CE เนี่ยคือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เอาง่ายคือไม่สมควรนะ นี่อันนี้คือ CE แบบใหม่ครับผมเป็น CE ของคลาส Avenger ครับผมเป็นมนุษย์หมาป่า ไม่ใช่มนุษย์หมาป่าเลยอะไรวะ คือผีหัวขาดผมเรียกผีหัวขาดแล้วกันเข้าใจง่ายดีอันนี้คือการ์ด5ดาวผมการ์ดอีเวนต์นะฮะก็มันจะเหมือนกับบวก skill บาร์บวกอะไรเยอะแยะนะครับผมเมื่อกี้นี้กดเข้าลิงก์เว็บมานะผมไม่กดเข้าหรอกเดี๋ยวมันมีปัญหาทุกคน โอเคเราดูอันแรกไปแล้วเราจะดูส่วนที่2ต่อนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรม ต่างๆที่เข้าไปกันนะครับผมสำหรับเหล่านักพากย์นะครับผม ก็มันจะมีข่าวเกี่ยวกับสตูดิโอทางแบบทีมงานของ Fate Order ถูกซื้อจากทางอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ ถ้าผมพูดผิดผมก็ไม่อยากพูดเลยผมพูดผิดนะโทษที โอเคฮะอันนี้คืออันต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เมื่อวานนะครับผม อันนี้ก็เกี่ยวกับพวกอีเวนต์นะครับผมนี่ฮะนี่6ดาวคาร์ไลเนอร์นะผม นี่คือ4ดาวนี่ครับคือน้องแม่มังกรของเรานะครับผมแม่มังกรนะฮะ อันนี้คืออีเวนต์นะครับผมที่ผ่านไปแล้วนะฮะอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ อันนี้เป็นตู้จากคาเมลอตนะครับผม เคเมลอดอ๋อไม่ใช่คาเมลอดพูดทีทุกคนผมพูดผิดนะมันอาร์เคดดีกว่าพูดผิดโทษผิด ผมเห็นตัวคล้ายๆไอ้ดาบคาเมลอดเนี่ย นี่ผมก็จะเป็นแบบกิวกาเมะไอ้ตู้อาร์เคดเนี่ยก็จะเป็นตู้จากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็ไปหาเล่นกันได้นะ อันนี้คือกิวกาเมะร่างจอกตามผมเป็นคล้ายๆสกีนั่นแหละสกีเลยอ่ะ โอเคฮะก็ไปแกออเดอร์ครับผมช่วงนี้ก็ จะเงาๆหน่อยนะ แต่คนที่ story ยังไม่ถึงไหนผมก็ต้องพยายามหน่อยนะ คือ story ที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็น story ที่ถือว่ามีคนพูดถึงเยอะนะฮะก็ไม่รู้ทำไมพูดถึงเยอะเพราะที่เหลือน่าจะยากน่าดูอะ เดี๋ยวผมสุ่มไอ้นี่เล่นๆก่อนแล้วกันนะฮะ เราพูดถึงเกี่ยวกับพวกอะไรต่างๆไปมากมายนะครับผม ไปฮะ ไม่มี ไม่มีเลยเหรอไม่มี EP การให้ตัวหน่อยเลยเหรอ เนี่ยมันก็จะเงาๆแบบนี้ครับคุณดู โอเคผมได้น้องเกมมาเยอะเยอะแยะเลยนะฮะ ผมได้น้องปุยฝ้ายมาเยอะมากทุกคน อยากรู้ไหมเยอะขนาดไหนอ่ะไอตอนอีเวนต์คริสต์มาสอ่ะอยากรู้เปล่า ผมบอกเลยเยอะสัสๆเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูฮะ เปิดตรงนี้ด้วยดูจะ เซลมีของสักนิดหนึ่งฮะ คือแบบเยอะมากเลยเดี๋ยวเฮ้อ อย่างเยอะ ดูดิโคตรเยอะเลยทุกคนดูดิ เยอะมากดูดิ โอ้โห เป็นไงโคตรเยอะไหมทุกคนเยอะเยอะทุกคนต้องบอกว่าเยอะฮะถ้าหากใครบอกไม่เยอะที่ผมยอมรับเลย ยอมเลยฮะ นี่คือซีที่ผมมีอยู่ทั้งหมดฮะ มันก็รู้สึกเศร้านะจริงๆซีที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ประโยชน์เลยอะ นี่คือ CE 2ดาวที่ผมเก็บไว้ผมก็จะทำการเอามา เอ้ยมันต้อง3ดาวขึ้นไปด้วยป่ะแย่ป่ะ เดี๋ยวเอาไว้พวกทำการ์ดไอ้ CE บุ CE CE บอมแล้วกันนะ โอเคฮะก็ ตอนนี้นะฮะก็ อยู่ช่วงแห่งการ ตอนที่ผมคิดคำพูดไม่ออกแล้วอ่ะ <laughs> ฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ คือท่านผู้ชมคงสงสัยว่าไอ้ AP เราเนี่ย ถ้าหากเราลง story ไปเรื่อยหรือลงไม่ผ่านเรื่อยๆแล้วเราจะลงใหม่ได้ไหมลงได้ฮะ เนี่ยผมมันจะเขียนว่า EP 0% ไอ้0นะครับผม1วันนะครับผมซึ่ง เอ้ยไม่ใช่1วัน11วันนะครับผมก็พยายามฮะพยายาม ลงไปเรื่อยๆคือทางเกมอะแม่งเปิดโอกาสให้เราลงได้รัวๆแล้วทุกคนแล้วก็พยายามลงกันหน่อยฮะ อันนี้ผมก็ยังอยู่ด่าคาเมลอตอยู่นะฮะก็ต้องไปสู้กับพวก class archer นะครับผมซึ่งผมก็โดนมอเด็กเกือบกระทืบเกือบฆ่าผมตายแล้วซึ่งผมรู้ว่าไอ้ตัวข้างหน้าที่ผมจะเจอผมมันคือออโรชุนฮะ คือตูรู้แล้วว่ามันคือออโรชุนไงตูก็เลยต้องเตรียมตัวการอย่างดีเลย เพราะออโรชุนไม่ใช่กระจอกนะทุกคนไม่เก่งชิบเป่งเลย มันเก่งมากทุกคนผมบอกไว้กับออโรชุนเนี่ย ผมก็ต้องแบบเขาเรียกว่านะยืมตัวเพื่อนอย่างเช่นตัวเนี้ย ตัวน้องแกเนี่ยมันเก่งนะผมบอกคือไอ้น้องแกไอ้ตัวหน้าตู้เนี่ยเก่งสุดละเก่งจริงๆแต่ข้อเสียของน้องแกรู้ไหมคืออะไรฮะ ผมไม่มีกราฟอาร์ตให้น้องแกในการใช้ skill ulti หรือ skill ต่างๆซึ่งผมก็ต้อง มารอ นั่ง ปั้นตัวสีดาวที่ผมสุ่มได้ครับผม ก็คือ ไอ้นี่ฮะ <laughs> ไอ้หมอนี่นี่แหละที่ผมกำลังนั่งปั้นมันเนี่ยผมก็จำชื่อมันไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่มันวอจิวอะไรวอวออะไรอย่างหนึ่งอ่ะ คือผมก็ต้องแบบเขาเรียกไงดีอ่ะคือต้อง ยอม โอ้โห ดูดิเกือบบินหลอดแล้วอ่ะยังอัพไม่ได้อ่ะ โอ้โหแทงร้ายใจดับสุดเกินไปเปล่า เกือบบินหลอดแล้วอ่ะ คือของเนี่ยมันขายตรงส่วนที่มันเป็นส่วนที่มันหายากๆของผมคือ มันเป็นสัญลักษณ์ของเซอร์เวนต์อ่ะมันเป็นถ้วยผมไม่รู้จะเรียกอะไรดีอ่ะ เป็น ผมไม่รู้มันเรียกเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งไอ้เนี่ยผมขาดแค่อันเดียว <laughs> ถ้าผู้ชมดูดิคือใครมันจะโชคร้ายกว่าผมแล้วอ่ะไม่ขาดแค่อันเดียวเว้ย แล้วดูอีกปีผมดิ <laughs> โอ้โห อนาถแท้ คือมานั่งพูดคุยหรือมานั่งบ่นวะนั่งบ่นไม่ใช่นั่งพูดคุยใช่แล้วต้องพูดคุยอ่ะ มาพูดคุยกับเฟกแกออเดอร์นะครับผมช่วงนี้ เห็นหน้าตู้สุ่มแล้วมันก็อยากสุ่มนะแต่เพชรตุนเหลือแค่หนึ่ง <laughs> ไม่ต้องสุ่มหรอกสุ่มไปก็ไม่ได้มันกดสุ่มไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ โอเคฮะอันนี้คือตัวที่ผมสามารถยัดเจาะได้มีอยู่ไม่กี่ตัวครับผมเนี่ย อันที่จริงมาท่ากับ อะไรนะทามาโมผมเนี่ยมันได้นะแต่ผมยังไม่อัพเวลให้90ฮะขี้เกียจฮะ ไม่มีของทำด้วยไม่ใช่อะไรหรอก ใช้มีของก่อนเถอะตูทำโมก็ใส่แน่ <laughs> ไม่ทำทาโมโมหรอกทาโมโมมันตีไม่ค่อยแรงฮะแล้วก็ ไอ้ที่มันตีแรงนะแต่ว่าผมคิดว่ามันยังตีเบาอยู่ มันแคสโคคาแคสเตอร์อย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่ง ผมขอบอกเลยว่ามีเพียงเท่านี้ผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม <laughs> มันไม่มีอะไรแล้วท่านผู้ชมมาเอาไว้เจอใหม่ผมบ่ายครับ